สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจติดตามปัญหาสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยานะคะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ มีการหารือข้อสรุปของการสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยา จะสร้างที่ไหนสร้างอย่างไรดี เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันดูในคลิปนี้ค่ะ และท้ายคลิปนี้นะคะ ไปดูการรถไฟแห่งประเทศไทย ลุยออกแบบสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ชลบุรีตราดกันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันค่ะ ปัญหายังไม่จบเลยนะคะสำหรับสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยา เมื่อประธานคณะกรรมการมรดกโลกเนี่ยยังไม่ไฟเขียวแบบก่อสร้างของสถานี ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ได้มีการประชุมครั้งที่สอง ให้พิจารณาผลกระทบในการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูง ช่วงจากกรุงเทพถึงนครราชสีมา และสถานีที่ยังไม่จบปัญหากันนะคะ ก็คือสถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความสะดวกต่อการใช้งานของพี่น้องประชาชน โดยให้มีมติเห็นชอบให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในการศึกษาเพิ่มเติมให้เกิดความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งนี้นะคะในส่วนขององค์การยูเนสโกเนี่ยไม่ได้สั่งห้ามให้ไทยเราสร้างแต่อย่างใดนะคะ เพียงแต่มีการส่งหนังสือมาเพื่อเตือนให้มีการพิจารณาในการสร้างเนี่ยให้รอบคอบเพื่อให้ลดผลกระทบกับมรดกโลกเท่านั้นเอง ซึ่งคมนาคมเองเนี่ยก็มีการปรับแบบของสถานีให้เล็กลงให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะคะ และเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ กระทรวงคมนาคมเองเนี่ยก็ได้มีการหารือร่วมกับกรมศิลปากรและคณะอนุกรรมการมรดกโลกทางวัฒนธรรม เกี่ยวกับการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยานะคะ ซึ่งโครงการจะเป็นช่วงที่หนึ่งจากกรุงเทพถึงนครราชสีมาโดยมีประเด็น สาม ข้อนะคะของทางคณะอนุกรรมการมรดกโลก ประกอบด้วย หนึ่ง ให้สร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยาเป็นสถานีใต้ดิน ซึ่งกระทรวงคมนาคมพิจารณาเบื้องต้นแล้ว คาดว่าจะเป็นไปได้ยากนะคะ เนื่องจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมบ่อยครั้ง จึงค่อนข้างมีความเสี่ยง และการจัดทำระบบป้องกันหรือรองรับเนี่ยก็ต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก สอง ให้เปลี่ยนเส้นทางนะคะ โดยให้เป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองแทน ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยคงไม่สามารถทำได้ เพราะว่าสัญญาการก่อสร้างในส่วนอื่นก็ได้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วนะคะ และ สาม ให้ขยับสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยาเนี่ยขึ้นไปด้านบนหรือด้านล่างให้ไกลจากพื้นที่เดิม ซึ่งข้อเสนอนี้นะคะ น่าจะสามารถดำเนินการได้ แต่เมื่อพิจารณาแล้ว หากขยับออกไปอีก จะอยู่ห่างจากเมืองค่อนข้างมากนะคะ ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยใช้บริการสถานีดังกล่าวไม่ได้รับความสะดวก และกังวลว่าจะไม่มีผู้โดยสารมาใช้บริการนะคะ ดังนั้นกระทรวงคมนาคมจึงต้องขอหารือร่วมเพื่อหาทางออกอื่นในการสร้างสถานีอยุธยาต่อค่ะ เบื้องต้นนะคะในการหารือร่วมกันครั้งนี้เนี่ยกระทรวงคมนาคมเสนอว่าควรให้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะกำหนดผังเมืองบริเวณสถานีอยุธยาเป็นสีเฉพาะโดยห้ามพัฒนาเมืองขยายออกไปหรือสร้างสิ่งก่อสร้างใดๆในบริเวณดังกล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะเพื่อไม่ให้มีการขยายเมืองเข้าไปใกล้โบราณสถานที่เป็นมรดกโลกของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาตามที่คณะอนุกรรมการมรดกโลกมีข้อกังวลนะคะ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้คงต้องรอให้ได้ข้อสรุปนะคะ เพราะเวลานี้รายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ เนี่ยผ่านไปเรียบร้อยแล้ว จึงอยากให้โครงการเดินหน้าต่อไปได้ ไม่อยากให้โครงการสะดุดอีกนะคะ และทางกระทรวงคมนาคมนะคะ ก็ได้กล่าวต่อว่าถ้าหากว่าการหารือร่วมกันเนี่ยยังไม่ได้ข้อยุติว่าจะดำเนินการสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยาอย่างไรดี กระทรวงคมนาคมก็คงจะเดินหน้าสร้างเส้นทางวิ่งไปพลางๆก่อนนะคะ เพราะไม่ได้ห้ามสร้างทางวิ่ง ส่วนการก่อสร้างสถานีจะมีการหารือและหาทางออกอื่นต่อไปโดยเร็วที่สุดนะคะ ซึ่ง เหตุการณ์นี้นะคะก็มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างมหาวิหารโคโลน ซึ่งก็เป็นมรดกโลกเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีสถานีรถไฟขนาดใหญ่ตั้งติดกับมหาวิหารนะคะ ลงจากรถไฟแล้วก็สามารถเข้าไปชมโบสถ์ได้เลย มหาวิหารโคโลนแห่งประเทศเยอรมนีนะคะ ได้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศหนึ่งสองสี่แปด ศิลปะสไตล์โกธิกที่สวยงามถือว่าเป็นมหาวิหารที่มีความยิ่งใหญ่และกลายเป็นศาสนสถานศูนย์กลางของคริสตศาสนาโรมันคาทอลิกค่ะ ปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากองค์การยูเนสโกตั้งแต่ปี คศหนึ่งเก้าเก้าหก ค่ะก็หวังว่าสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยานะคะ จะมีทางออกที่ออกได้จริงๆเร็วๆนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เดินหน้าประเทศไทยกันสักที ในใจก็อยากจะบอกว่าสร้างเถอะนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรถไฟทางคู่สายใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ลุยออกแบบสร้างรถไฟทางคู่จากชลบุรีไปถึงตราดแล้วค่ะ คาดว่าโครงการนี้จะสามารถเปิดประมูลได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ แจ้งความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ สายชุมทางศรีราชาถึงระยอง และมาบตาพุดถึงระยอง จันทบุรี ตราด และคลองใหญ่นะคะ ว่าขณะนี้เนี่ยกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมของโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ระหว่างเตรียมการศึกษาออกแบบรายละเอียดการก่อสร้างโครงการ โดยจะใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ในการดำเนินการ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยคาดว่าจะเริ่มออกแบบได้ในปี หกห้า ใช้เวลาในการออกแบบประมาณ หนึ่ง ปี จากนั้นก็จะเสนอกระทรวงคมนาคมและคณะรัฐมนตรีพร้อมออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินนะคะ หากไม่ติดปัญหาอะไรก็คาดว่าจะเปิดประมูลได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะเปิดให้บริการในประมาณปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะโครงการนี้นะคะจะผ่านพื้นที่ สี่ จังหวัด จุดเริ่มต้นโครงการจะอยู่ที่ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และจุดสิ้นสุดโครงการอยู่ที่ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ระยะทางรวม สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนะคะ มีสถานีและที่หยุดรถไฟจำนวน สามสิบสาม แห่ง วงเงินก่อสร้างประมาณ เจ็ดจุดสองสาม หมื่นล้านบาทนะคะ โดยโครงการนี้แบ่งเป็นค่าก่อสร้างด้านวิศวกรรมโยธา ห้าจุดห้าเก้า หมื่นล้านบาท และค่าชดเชยที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง หนึ่งจุดหกสี่ หมื่นล้านบาท อย่างไรก็ตามนะคะ คาดการณ์ว่าปริมาณผู้โดยสารเนี่ยเส้นทางศรีราชาถึงระยองในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จะมีผู้โดยสาร เก้าพันสองร้อยหกสิบแปด คนต่อวัน และในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ นะคะ จะมีผู้โดยสาร หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คนต่อวัน และในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ จะมีผู้โดยสาร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คนต่อวัน และปี สองพันหกร้อยสี่ จะมีผู้โดยสาร สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนต่อวัน ส่วนเส้นทางมาบตาพุดถึงคลองใหญ่นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คาดการจะมีผู้โดยสาร หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คนต่อวัน และในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ จะมีผู้โดยสาร สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก คนต่อวัน และปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ มีผู้โดยสารมากถึง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ด คนต่อวัน และในอีก สิบ ปีก็คือปี สองพันหกร้อยสี่ จะมีผู้โดยสารมากถึง สามหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คนต่อวัน การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ชี้แจงว่าสำหรับตำแหน่งย่านกองเก็บสินค้านะคะกำหนดไว้ สาม แห่งก็คือ หนึ่ง ย่านสินค้าช่วงชุมทางศรีราชาถึงระยอง จะอยู่ที่ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ติดกับพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยองนะคะ มีโครงข่ายถนนสายหลักคือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสามหนึ่ง และถนนภายในนิคมอุตสาหกรรม สอง ย่านสินค้าช่วงจังหวัดจันทบุรีอยู่ที่ตำบลทุ่งเบญจา จะอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเชื่อมต่อกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามซึ่งเชื่อมกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสามสองสอง และทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสี่ศูนย์เจ็ด และจุดสุดท้ายนะคะก็คือย่านสินค้าช่วงจังหวัดตราดอยู่ที่ตำบลท่าทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดเชื่อมต่อกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสองเจ็ดหนึ่ง ซึ่งเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งแปด และทางหลวงหมายเลขสามทั้งนี้นะคะคาดการปริมาณสินค้าว่าเส้นทางศรีราชาถึงระยองในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จะมีสินค้า หกจุดห้าสาม แสนตันต่อวันในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ จะมีสินค้า หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านตันต่อวันและในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ มีสินค้าอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านตันต่อวันและในปี สองพันหกร้อยสี่ มีสินค้าอยู่ที่ สามจุด ห้าสี่ ล้านตันต่อวัน ส่วนเส้นทางมาบตาพุดถึงคลองใหญ่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คาดการจะมีสินค้าอยู่ที่ หกจุดศูนย์หก แสนตันต่อวัน ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ จะมีสินค้าอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านตันต่อวัน ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ จะมีสินค้าอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม ล้านตัน และในปี สองพันหกร้อยสี่ คาดว่าจะมีสินค้าถึง สามจุดสองห้า ล้านตันต่อวันในส่วนของการออกแบบสถานีต่างๆนะคะ จะมีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ทันสมัย มีกลิ่นอายของศิลปะและอัตลักษณ์ของท้องถิ่น เช่นสถานีระยอง เน้นออกแบบให้บรรยากาศเป็นกันเอง ผ่อนคลายนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับการเป็นเมืองท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ ส่วนสถานีจันทบุรีใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานจากอาคารที่มีความโดดเด่นของจังหวัดอย่างเช่น ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน อาสนวิหารพระนางมารี และค่ายเนินวง ส่วนสถานีจังหวัดตราดนะคะ ได้นำสถาปัตยกรรมย้อนยุคในรูปแบบของโคโลเนียลมาเป็นแนวคิดในการออกแบบนะคะ เพื่อสื่อถึงการเป็นเมืองค้าขายแลกเปลี่ยนในอดีต โดยเลือกใช้โทนสีฉูดฉาดและก็สดใสค่ะ ส่วนตัวแล้วนะคะ แอดคิดว่าสถานีของเส้นทางนี้เนี่ยมีการออกแบบเป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นดูสวยงามค่ะ และที่สำคัญเส้นทางนี้น่าสนใจนะคะ นั่งรถไฟไปกินทุเรียนกัน คงจะฟินน่าดูค่ะ ส่วนท่านใดที่มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและขออภัยถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สำหรับ
สวัสดีค่ะ